สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตอพุทราสามรสครับพี่น้องตอพุทราสามรส ก็ตอกับประมาณสิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว บ่าวธงได้ทำการตัด ทำสาวครับตัดทำสาวแล้วก็ได้เอา อันนี้เป็นกิ่งครับ กิ่งพุทราแดงอินเดียครับพี่น้อง เอามาเสียบด้านข้างครับเสียบด้านข้าง เสียบด้านข้างแล้วบ่าวธงก็ได้เสียบป้ายไว้ครับ ว่าพุทราแดงอินเดียครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ กาสิบกว่ามือนะครับพี่น้องสิบกว่ามือ ก็สิติด ขึ้นมานี่เขาก็แกะพลาสติกออกครับนี่ ข้าวเดียวครับพี่น้อง ข้าวเดียวครับ พี่น้องว่ายอดพุ่งครับว่าครับนี่ยังงามเลยครับนี่ ทางนี้สิเป็นยอดสามรสครับ ยอดสามรสแสงทอง ครับยอดสามรสแสงทองกันครับ บ่าวธงก็สิจงไว้ฝั่งนี้ก็สิเป็น ให้เป็นยอดของพุทราสามรสแสงทองครับ ฝั่งนี้สิเป็นแดงอินเดียครับ แดงอินเดีย เราฟังพุ่นเสียวเป็นพุทรา เอ็ม สิบหก ครับ เอ็ม สิบหก กำลังมาใหม่มาแรงครับตอนนี้ กิ่งพันต้นละหนึ่งใบเทาหรือว่า หนึ่งพัน บาท ส่วนแดงอินเดียนี่ต้นละ ร้อยสองร้อยแล้วแต่คนขายครับ นี่แหละครับพี่น้อง งามไว้วะครับเนี่ย อันนี้ขยายพันธุ์เปลี่ยนสายพันธุ์แบบ เสียบข้างครับเสียบข้างหรือว่าทาบกิ่งครับพี่น้องเบื้องต้นครับนี่ ข้าวเดียวก็เด็กครับพี่น้องนี่สิบกว่ามือติดครับนี่ แล้วแกะจังจากแกะพลาสติกห่อแล้วพุ่งมากครับพี่น้องพุ่งขึ้นมาประมาณสี่สิบเซนครับนี่ โตไวมากเลยครับพี่น้องโตไวมากเลย ครับพี่น้องสนใจ สายพันธุ์นะครับพี่น้องเด้อไม่ว่าจะเป็นพุทราแดงอินเดียหยกขาวหิมะขาวราชาหิมะ เอ็ม สิบหก หรือว่าน้ำอ้อยหรือว่าสามรสแสงทองจัมโบ้บอมเบย์นมสดก็โทรเข้ามาได้ครับพี่น้องเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม สี่ สาม เก้า แปด หก อันนี้เป็นการขยายพันธุ์พุทราแบบง่ายๆแบบประหยัดนะครับพี่น้องเด้อ กรณีเฮามีต้นตออยู่แล้วเฮาอยากเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใดก็ได้ครับ ผู้ใดอยากได้กิ่ง เอาไปเสียบตอเก่าตอใหญ่สิ ก็โทรมาหาบ่าวธงเลยครับบ่าวธง จัดหาให้ได้ครับหรือว่าผู้ใดอยากได้ต้นไม้เลยไปพร้อมปลูกที่ว่าเป็นต้นทาบกิ่ง ก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม สี่ สาม เก้า แปด หกนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นตัวอย่างครับ ยอดดวกมากเลยครับ ต่อพุทราตอนนี้สิเป็นพุทราแฟนซีครับพี่น้อง ต่อเก่าดังเดิมก็เป็นสามรสแสงทองครับ ก็สิมีทั้งสามรสแสงทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแดงอินเดียในต่อเดียวกันครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม สิบหก ครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่